สวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องไปตะปูสุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ มาอีกแล้วค่ะนาง SawnoiRoiet Finland นะคะ วันนี้ก็จะ ไป ท่าเรือที่จอดรถค่ะว่าไปดูค่ะวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง มันไม่มีหิมะตกแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอากาศเย็นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอัปเดตมาให้ดูนะคะ แดดแต่เย็นหนาวๆสักหน่อยนะคะ คิดฮอดทุกคนค่ะ จะเอา พวก เบาะเบอะเรือจะเอาไปไว้ในเรือค่ะมื้อนี้ค่ะ แต่อยู่บ่โดนหรอกค่ะว่าอากาศมันเย็นค่ะ มันมีเมฆมีหยังหนาวมื้อนี้ค่ะ เห็นเสื้อผ้าก็สิว่าแล้วหนาวคักหนาวแน่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดกันน้อคิดฮอดกันบ่ค่ะ มาฮอดบ่องจอดเรือแล้วค่ะ เบิ่งบรรยากาศ อากาศดีจักหน่อยค่ะ หิมะก็ละลายแล้วค่ะ เพิ่นเอา เบาะขึ้นเรือเก็บไว้ค่ะ แต่บ่ทันได้อยู่โดนบ่ได้ค่ะมื้อนี้หนาว เบาะเรือข้างใน เราต้องเอาเก็บไว้ในบ้านถ้าเราบ่เก็บเดี๋ยวมันสิเป็นจืนแฉะเป็นเชื้อราได้ค่ะ เก็บบรรยากาศเฮ็ดผู้เดียวดอกเด้ออ้ายเอ้ยมื้อนี้หนาว เบิ่งบรรยากาศค่ะ เสียงนก บรรยากาศค่ะ พูดค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคน มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เด้ค่ะ หนาวสักพักอยู่ค่ะ น้ำแข็งบ่ทันได้ละลายหมดก็มันยังเย็นอยู่ บ่ได้ว่าอากาศดีค่ะมื้อนี้ แดดดีๆหั้นแดดหนาว เก็บบรรยากาศค่ะ นก มาเล่นน้ำกินปลาค่ะ เบิ่งค่ะนกแล่นนกแล่นเอาบ่ผิด นกมันบินมันกินปลาน้อย บรรยากาศสวยนะคะมื้อนี้ เก็บบรรยากาศค่ะมื้อนี้ มันยังหนาวอยู่ค่ะ บรรยากาศนะคะ หิมะละลายแล้วค่ะ พี่น้อง คิดฮอดกันบ่ค่ะ เก็บบรรยากาศ ไปเอาเองเด้ออ้ายเอ้ย เมื่อย จั่งก็บ่อยากจะมา แบบเพิ่นก็เลยให้มา ก็เลยต้องมาค่ะ เพิ่นบอกเพิ่นอยู่บ่โดน เพิ่นว่า 20 นาที เบิ่งเด้อค่ะ 20 นาทีว่า บรรยากาศ น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่ไหมคะ เห็นบ่คะ มันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งปูน ยังบ่ทันได้หลาย ลมก็ พอลมก็คือหนาวคัก หนาวคักหนาวแน่เลยค่ะ จูนให้เบิ่งเด้อค่ะ คุณนกบินกินปลาน้อยค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ แต่หังหนาวเด้อค่ะ บ่แม่นมาร้อนเด้อค่ะ อากาศยังเย็นอยู่ น้ำแข็งก็บ่ทันละลายค่ะ นกค่ะ น้ำแข็งก็พอน้ำแข็งค่ะ ทางไหนล่ะเครื่องบิน ปู๊น มันผู้ใดล่ะบิน เออ เครื่องบิน บินไปไสน้อบัดนี้ หัดบินละมั้งค่ะ เบิ่งเครื่องบิน พี่น้องก็เห็นเครื่องบินบ่คะ นี่ก็สอยเลยค่ะ เครื่องบิน ดู บินไปทางพุ้นแล้วค่ะ บรรยากาศมื้อนี้มีเมฆค่ะ หนาวก็หนาว นี่ก็มา ลมเย็นป้อยๆ หนาวค่ะหนาว ว่าเพิ่นสิมาใส่อัน เขาเรียกหยัง ไม้อัน จักสิว่าจั่งใดก็ลืมแล้วล่ะ บ่ทันได้เอาอันนี้ออกค่ะ เพิ่นสิเอาอันใบพัดใส่ค่ะ เพิ่นหาใบพัดพอบ่บุนี่ ลมไหมคะ บรรยากาศทั้งที่ค่ะ น้ำแข็งยังบ่ทันละลายเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นนะคะ คักอยู่ค่ะ ทะเลเนาะ ทะเลสาบ นกบิน มันเห็นคนเมื่อกี้ย่างเข้าไปใกล้มันบ่บินพอย่างออกมามันบินเลยค่ะ นกนี่ก็รู้เด้ค่ะนี่ เพิ่นน่ะ มันเล่นกัน มันสังเกตนกบินค่ะ เพิ่นก็นกมันบินเล่นน้ำกัน <laughs> กินปลากัน ทางใดล่ะ ย่างไปใกล้ๆมันบ่บินค่ะพอย่างออกมานะมันบินค่ะ แอบไปใต้นั้นก็ต้องแอบนะ โอ้พุ่นน่ะเสียงลมค่ะลมแรงค่ะ โอ้ลมแรงค่ะ อ๋อค่ะ โอ้หนาว ลมว่อยๆเลยค่ะ เสียงอันหุ่นเห็นบ่น่ะปลิวว่อยๆเลยค่ะ โอ้เบิ่งแหน่น่ะ ตีจนขาดหมดแล้ว ขาดคุ้มเรือ คุ้มเรือ พาบินอีกแล้วน่ะ เก็บภาพสวยๆมาให้เบิ่งค่ะ เพิ่นบินหยอกกันค่ะนกสอง ตัว เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เพิ่นหยอกกันค่ะ คือคนเรานี่ล่ะมั้ง <laughs> กินปลาเล่นน้ำกันพุ่นน่ะ บรรยากาศ เบิ่งสังเกตเลยค่ะ หนาวค่ะมื้อนี้ลมแดดค่ะลมแดดค่ะมื้อนี้ หนาว เป็นไดคะพ่อแม่ป้องปาย คิดฮอดกันบ่คะ เก็บบรรยากาศได้ให้เบิ่งนะคะ ที่มาแล้วหนาว หนาวค่ะหนาว จั่งใดก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะคะมื้อนี้มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ นกเล่น ยังหนาวอยู่เด้ค่ะ ช่วงนี้ก็โคโรนาก็ดูแลสุขภาพกันด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกคนและสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยโควิดกันทุกคนนะคะ อ้าย บ่ทันได้แล้ว อ้ายบ่ทันได้แล้ว เฮ้ย คือละมา ก็แห่ตะตู้เลย Oh my God. Oh my God. เฮ้ย เบิ่งลมเนี่ยค่ะ ลมบ่อยๆ เลยค่ะ เพิ่นสิเอาใบพัดใส่ค่ะ ตอนเก็บเพิ่นเอาใบพัดออกค่ะ เต็นท์ก็บ่ทันได้เอาออกดอกค่ะ เอาไว้จั่งซี้ก่อน เพราะว่ามันหิมะมันบ่ทันได้หมดค่ะ ห่ามันลงมาฝนตกจั่งซี้ ถ้าอีกสิ้นเดือนพู้นล่ะ เดือนหน้าจั่งเอาออก ให้มันทันอากาศดีจักหน่อยก่อน เอ้ย เบิ่งลมแหน่ค่ะ อื้อ ลมว่อยๆ ย้านเนาะพุ้นน่ะ มันไปอ้าย Kaikki toimii? Onko rasva mukaan? P. Ei tarvii. Kauheata lien tuuli paljon. เฮ้ย Kylmä. อันนี้บ่ให้แต่มันลมค่ะ ลมหนาวไหมคะ ปานอากาศปีใหม่เลย ลมแบบนี้ เอ้ย อยู่ประเทศฟินแลนด์ก็ต้องทนอยู่ค่ะ อากาศ เกษียณพุ้นล่ะจั่งสิได้กลับไปอยู่บ้านเฮาค่ะ โอ้ย ลมแฮงคัก โน่น เอ้ย เบิ่งลมนะคะ พุ้น พุ้น ย้าน โอ้โห คุ้ม โอ้โห โอ้โห